สวัสดีพี่น้องมื้อนี้จะพาไปเมืองวิธีเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอัน อยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวนี่เส้นก็แห้งนะคะพี่น้องเครื่องก็บ่ครบ แต่ว่าก็เฮ็ดกินจนว่าบ่หมดนะคะพี่น้อง เอาไปเมืองพร้อมกันเลยค่ะ ถั่วงอกก็จะลวกใส่เป็นก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง ถั่วงอกถุงบักไงบ่กินสดนะคะ แช่เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะพี่น้องมื้อนี้ จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ แต่ว่าทางนี้มีเส้นแห้งก็ต้องแช่เส้นก่อนนะคะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่อันต่างประเทศนะพี่น้องกว่าจะได้กิน อันนี้ต้มเส้นอยู่ครับพี่น้องเลย ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวแห้ง กว่าจะนิ่ม ก็เป็นสิบนาที อันนี้หม้อน้ำซุปนะคะเฮ็ดแล้วแล้วนะหม้อน้ำซุป อันนี้ถั่วงอกก็เลือกลวกไว้แล้วนะคะเนี่ยโอ้ยเราผิดบ่ถูกเถอะเนาะ แล้วขีบข่อยอยู่ใส่ ใส่ถั่วงอกจักหน่อย ไปเลยข่อยจะตัดเอา ก็บ่ได้ไทยทัดตั้งเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะพี่น้องหมูตุ๋นนะคะ คนน่ะมึงตอนหมูเนาะ บ่แม่นถ้วยเด้อนี่ซ้ำคักคัก ป๊าดตัวหมูยังมันหลายแท้ โอ้ย กินสองคนแหม มันสวยบ่นั่นโฟโต้นั่น กระดูกพนะกระดูกกระดูกกระดูก นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเสร็จออกมาแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็ใส่บ่หลายเด้อพี่น้อง จะใส่ตั้งแต่อันน้ำส้มสายชูนี่บ่ใส่ใส่เป็นบักนาวสดนะคะ อันนี้ก็คือผักชีกินและหอมป้อม ก๋วยเตี๋ยวสองชามบักใหญ่ เฮ็ดกินแบบนี้นะพี่น้องจุใจกินจนว่าจุก